ห้องเรียนครูป๊อกแป๊ก เรียนสนุกลุกนั่งสบาย วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่อง การจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ครูผู้สอน นางสาวรัตนา ชนะชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการ พร้อมแล้ว ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย มีจุดประสงค์ 3 ข้อด้วยกัน คือข้อ 1 นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้ ข้อ 2 นักเรียนสามารถปฏิบัติงานบ้านเรื่องการจัดเก็บเสื้อผ้าได้อย่างถูกต้อง ข้อ 3 นักเรียนเห็นความสำคัญของการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย การดูแลและจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าเป็นสิ่งที่เราต้องใส่ทุกวันใช่ไหมคะ ทั้งใส่ไปโรงเรียน ใส่ไปเที่ยว และใส่อยู่บ้าน เวลาทำกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวันอาจทำให้เสื้อผ้าเปื้อนเลอะเทอะได้ง่าย เราควรรู้จักดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายขณะสวมใส่ มาดูกันว่าควรทำยังไงบ้าง ข้อแรก ขณะเดินแล้วพบน้ำขัง ไม่ควรเดินลงไปเหยียบ ควรเดินเลี่ยงหรือเดินอ้อม เพื่อไม่ให้กางเกง กระโปรง หรือรองเท้าเปื้อนโคลน หากเดินเหยียบน้ำขังอาจทำให้เราลื่นล้ม เสื้อผ้าสกปรกได้ค่ะ ข้อต่อไป ก่อนจะนั่งเก้าอี้ ให้เราสำรวจก่อนว่ามีอะไรเปื้อนบนเก้าอี้หรือไม่ อาจมีคราบน้ำหรือเศษดิน ควรเช็ดทำความสะอาดก่อนนั่ง เสื้อผ้าของเราจะได้ไม่เปื้อนค่ะ ข้อสุดท้าย เวลาดื่มน้ำหรือรับประทานอาหาร ต้องค่อยๆ รับประทานด้วยความระมัดระวัง หากมีเศษอาหารติดอยู่ที่ปากควรใช้ผ้าหรือทิชชู่เช็ดออก ห้ามใช้เสื้อตนเองเช็ดอาหารจะให้เสื้อผ้าเป็นคราบสกปรกซักออกยาก และไม่พูดคุย หยอกล้อเล่นกันขณะรับประทานอาหาร ความสำคัญของการจัดเก็บเสื้อผ้า นอกจากการดูแลเสื้อผ้าระหว่างที่เราสวมใส่แล้ว อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้เป็นระเบียบ การจัดเก็บเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบนั้นมีความสำคัญ คือ สะดวกต่อการหยิบใช้งาน เวลาเราจะหาเสื้อผ้าแต่ละชิ้นก็จะไม่ต้องรื้อค้นให้ยุ่งวุ่นวาย ของไม่รก หาง่าย แล้วห้องเราก็จะดูน่าอยู่ขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญ นักเรียนรู้ไหมว่าเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ทุกวัน ดังนั้น ถ้าเราฝึกนิสัยการจัดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งแต่ตอนนี้ ต่อไปก็จะทำให้เรามีนิสัยเป็นคนมีระเบียบ ใส่ใจตั้งแต่การใส่จนถึงการเก็บ เราก็จะดูดีและมีระเบียบไปพร้อมกันเลยค่ะ หลักการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย นักเรียนรู้ไหมคะว่า เวลาที่เราจะจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั้นต้องมีหลักในการเก็บ วันนี้ครูมีหลักง่ายๆ มาฝากค่ะ ลองทำตามนะคะ ข้อ 1 ให้แยกประเภทของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายก่อนค่ะ เช่น ชุดนักเรียน เสื้อกางเกง กระโปรง ถุงเท้า หรือชุดชั้นใน ข้อ 2 เก็บเสื้อผ้าแต่ละประเภทไว้ในตู้ ลิ้นชัก หรือในตะกร้า อย่างเป็นสัดส่วน ไม่ปะปนกัน เพราะเวลาหาจะได้ง่ายและสะดวกต่อการหยิบใช้ และข้อ 3 เสื้อผ้าที่เราสวมใส่แล้ว ไม่ควรเก็บรวมกับเสื้อผ้าที่ซักสะอาดแล้ว เพราะเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วมักจะเปื้อนฝุ่นหรือเหงื่อไคลจึงไม่ควรสวมซ้ำ และไม่ควรเก็บรวมกับเสื้อผ้าที่ซักแล้ว ถ้าเก็บรวมกันจะทำให้เสื้อสะอาดมีกลิ่นอับหรือเปื้อนไปด้วย ดังนั้นนักเรียนต้องแยกประเภทของเสื้อผ้าก่อนและจัดเก็บให้เป็นระเบียบ แล้วห้องของเราก็จะดูสะอาดน่าอยู่แถมเราก็จะหาเสื้อผ้าใส่ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ การจัดเก็บเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วมีวิธีปฏิบัติดังนี้ ให้เรานำเสื้อผ้าที่เปียกไปผึ่งให้แห้งก่อน เมื่อแห้งแล้ว ค่อยเอามาใส่ในตะกร้าเพื่อรอซักอย่าเพิ่งรีบใส่ตะกร้าตอนที่เสื้อยังเปียกนะคะ เพราะจะเกิดกลิ่นเหม็นอับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ เราควรแยกเสื้อผ้าที่ใช้แล้วตามประเภท เช่น กางเกง เสื้อ หรือถุงเท้า เวลาจะนำไปซัก จะได้ง่ายต่อการไปซัก การจัดเก็บเสื้อผ้าที่ทำความสะอาดแล้ว เด็กๆ เมื่อเราซักเสื้อผ้าให้สะอาดแล้ว เราก็ต้องจัดเก็บให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ วันนี้ครูจะสอนวิธีจัดเก็บเสื้อผ้าที่ถูกต้อง ไปดูกันเลยค่ะ 1. เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด เช่น เสื้อยืด กางเกงขาสั้น หรือผ้าเช็ดตัว จะต้องพับให้เรียบร้อย แล้ววางซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบและแยกประเภทไว้ เวลาจะหยิบใช้เสื้อตัวที่อยู่ด้านล่าง ให้สอดมือข้างหนึ่งเข้าไปช้อนยกเสื้อตัวบนขึ้น แล้วมืออีกข้างหนึ่งค่อยๆ ดึงเสื้อที่ต้องการออกมาอย่างเบามือค่ะ จะได้ไม่ทำให้เสื้อที่เหลือยุ่งเหยิง 2. เสื้อผ้าที่ต้องรีด เช่น ชุดนักเรียน หรือเสื้อเชิ้ตต่างๆ เมื่อรีดเสร็จแล้ว ควรแขวนเสื้อไว้ในตู้เสื้อผ้า โดยใช้ไม้แขวนเสื้อ แขวนเรียงกันให้เรียบร้อยเลย ไม่ควรพับเก็บใส่ลิ้นชัก เพราะจะทำให้เสื้อผ้ายับอีก ต้องรีดใหม่ เสียเวลา 3. การจัดเก็บถุงเท้า อันนี้ก็สำคัญนะ ถุงเท้าที่ซักและตากจนแห้งดีแล้ว ควรจับมาม้วนหรือพับเป็นคู่ๆ แล้วเก็บไว้ในตะกร้าหรือใส่ลิ้นชักในตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อย จะได้หยิบใช้ได้ง่าย 4. การจัดเก็บเข็มขัด ส่วนเข็มขัดหลังจากใช้แล้ว ถอดออกและแขวนไว้ที่ตะขอในตู้เสื้อผ้า หรือจะใช้ตะขอแขวนที่ผนังห้องก็ได้ อย่าวางกองไว้กับพื้น หรือโยนรวมกับเสื้อผ้า เพราะจะทำให้เข็มขัดงอหรือหักได้ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ถ้าเรารู้จักจัดเก็บเสื้อผ้าอย่างถูกวิธี เสื้อผ้าก็จะไม่ยับ หาใช้ง่าย แล้วห้องของเราก็จะดูเป็นระเบียบ ลองกลับไปทำที่บ้านดูนะคะ ประโยชน์ของการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย นักเรียนรู้ไหมคะว่าการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ อย่างแรกเลย คือเราจะมีเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่สะอาดเรียบร้อย ไว้พร้อมสำหรับสวมใส่ได้ทุกวัน อย่างที่สอง เวลาเราจะใช้งานทำให้ค้นหาง่ายและหยิบใช้สะดวก ไม่ต้องรื้อตู้เสื้อผ้า และข้อสุดท้าย เป็นการยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้ยาวนานขึ้น และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองด้วยค่ะ ขั้นตอนการพับผ้า ฝึกพับเสื้อผ้าบ่อยๆ จะช่วยให้เราทำงานบ้านได้เก่งขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนการพับผ้ากันค่ะ ไปเริ่มกันเลย
การพับเสื้อผ้า การพับกางเกงใน ขั้นตอนที่ 1 พับขอบกางเกงด้านขวามาตรงกลาง ขั้นตอนที่ 2 พับขอบกางเกงด้านซ้ายมาตรงกลาง ขั้นตอนที่ 3 พับส่วนเป้ากางเกงด้านล่างมาชนกับขอบกางเกง การพับกางเกงขาสั้น ขั้นตอนที่ 1 พับครึ่งขวาทบไปทางซ้ายเพื่อให้ขอบเสมอกัน ขั้นตอนที่ 2 พับครึ่งจากด้านล่างไปด้านบน การพับกางเกงขายาว ขั้นตอนที่ 1 พับครึ่งกางเกงจากขวาไปซ้าย ขั้นตอนที่ 2 พับครึ่งกางเกงจากด้านล่างไปด้านบน ขั้นตอนที่ 3 พับครึ่งกางเกงอีกทีให้เสมอกัน การพับผ้าขนหนู พับครึ่งจากด้านซ้ายไปด้านขวา การพับเสื้อแขนยาว ขั้นตอนที่ 1 พับเสื้อด้านขวามาตรงกลาง ขั้นตอนที่ 2 พับเสื้อด้านซ้ายมาตรงกลาง ขั้นตอนที่ 3 พับครึ่งเสื้อจากด้านล่างให้เสมอกับด้านบน การพับเสื้อแขนสั้น ขั้นตอนที่ 1 พับส่วนซ้ายมาตรงกลาง ขั้นตอนที่ 2 พับส่วนขวามาตรงกลาง ขั้นตอนที่ 3 พับแขนเสื้อให้เสมอกับเสื้อ ขั้นตอนที่ 4 พับครึ่งจากด้านล่างให้เสมอกับด้านบน
หลังจากดูคลิปเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมนำไปหัดทำที่บ้านนะคะสำหรับวันนี้ครูป๊อกแป๊กต้องไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ